ครับ
บางท่านเนี่ย เวลาที่ท่านเป็นลูกเสือชาวบ้านท่านมีอุดมการณ์อันเดียวกันท่านจะรักใคร่ปรองดองสามัคคีกัน เวลาเขามาเป็นลูกเสือบ้านเขาก็ยึดมั่นปฏิบัติเหมือนเป๊ะเลยอย่างที่เขาได้อบรมมา
ครับ ครับ
และเป็นเรื่องที่แปลกเป็นมากว่าทำไมเราไม่ต้องพร่ำสอนสั่ง
ครับ
มาเราจะไม่ ไปเน้นเลยทำไมคุณทำอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้พอเขาเข้ามาผูกพันความลูกเสือบ้านเขาปฏิบัติเหมือนกันหมด
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาบางครั้งเนี่ยเขาจะนำสิ่งอะไรที่เขาไม่เข้าใจเกิดความไม่เข้าใจ
ซึ่งวันนี้ลูกเสือชาวบ้านทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ได้เดินทางมาพร้อมเพรียงกัน
จัดตั้งขึ้นมานี่ก็โดยวัตถุประสงค์หลักก็คือในเรื่องการที่จะสร้างความรัก ความสามัคคีคือลูกเสือชาวบ้านเนี่ยเป็นแกนกลางในการ สร้างความรักความสามัคคีเสือชาวบ้านเนี่ยยึดมั่นและปฏิบัติตามการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดำรงตนเป็นพลเมืองดีจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรักษาเอกลักษณ์ไทย
ครับ
จะจัดที่ ลานพระบรมรูปโรงม้า
ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็จัดมาเป็นประเพณีโดย จริงๆแล้ว การเล่นรอบกองไฟเนี่ยเรา ทำเฉพาะกทม
ครับ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ครับ
นะฮะรอบด้าน จนกระทั่ง ในปีครั้งหนึ่งในปีหนึ่งหนประจำ 2538 ประมาณ
มาถึงสุภาพสตรีครับดร.สมจิตสิริเสนา
ท่านผู้ดำ
ขอถามนี่นะครับว่ากิจกรรมของลูกเสือชาวบ้าน ในภาคของท่านเนี่ย เวลานี้ท่านดำเนินการให้ก้าวไปแค่ไหนแล้วครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กิจกรรมของลูกเสือชาวบ้านของภาคตะวันออกดิฉันเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่น เนื่องจากว่าทุกปี เราจะจัด หมุนเวียนกันใน 13 จังหวัด รณรงค์ ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดย วันกำเนิดลูกเสือชาวบ้านของเราก็คือวันที่ 9 สิงหาคม เราจะชุมนุมลูกเสือชาวบ้านพร้อมทั้งถวายพระพรวันแม่โดยการรณรงค์ลูกเสือประมาณ 20,000 คนแต่ละ จังหวัดที่ หมุนเวียนกันไปเราทำมาปีนี้ปีที่37แล้วนะคะ แล้วกิจกรรมทั้งหมดเนี่ย ลูกเสือของเรา ยกตัวอย่างเช่นจังหวัดชลบุรี เรารับสมัครลูกเสือชาวบ้าน200คนแต่จะมีผู้สมัครอบรมประมาณ 300-400 คนทุกครั้งเนื่องจากว่าเรามีชวนกิจสงเคราะห์ ที่ช่วยเหลือพี่น้องลูกเสือที่มา ร่วมกิจกรรมลูกเสือชาวบ้านของเรานะคะแล้วก็ ลูกเสือทุกคนเนี่ย ก็ มีความ จงรักภักดีทำตามนโยบายของศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือ เนื่องจากว่านโยบายของศูนย์เนี่ย หนึ่ง มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายของเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านก็ได้ฟังและก็ได้ทราบแล้วนะครับว่า คำเดียวเท่านั้นเองที่กิจการลูกเสือชาวบ้านนั้น ยึดมั่นอยู่ในสถาบันของพระมหากษัตริย์ จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามแต่ เราก็จะเทิดทูนสถาบันเอาไว้ ด้วยความยึดมั่นไม่มีเปลี่ยนแปลง ดังที่ ดร.สมจิตสิริเสนาท่านได้ เรียนให้ทราบผ่านไป ทีนี้มาถึงกรุงเทพบ้างล่ะ กรุงเทพตอนนี้ผมก็ต้องออกตัวบอกกับท่านซะก่อนนะคุณยนยงครูเกษมกิจครับ
ครับ สวัสดีครับ
ใจเย็นๆพูดช้าๆก็ได้ไม่เป็นไร นะ เพราะว่าเรารู้ว่าสุขภาพของท่านไม่ดี ก็อยากจะให้ท่านลองเสนอแนวคิดและก็การส่งเสริมกิจการลูกเสือชาวบ้านของกรุงเทพมหานครนั้นน่ะ เราจะดำเนินไปถึงขั้นไหนกัน เชิญฮะ
ครับ ผู้ดำเนินรายการครับและก็ท่านผู้ ชม คือ กรุงเทพมหานครนี้เป็นจุดศูนย์รวมของ ลูกเสือชาวบ้านทั่วประเทศไทย เราจะมีการ ประชุมกันทุกเดือนซึ่งแตกต่างกับทาง จังหวัดต่างๆหรือว่าภาคต่างๆเพราะว่าเรามีภารกิจที่ จะต้องทำคือ มันสำคัญของบุรพกษัตริย์ และก็ราชวงศ์ เช่น วัน จักรี หรือวัน ปัทมราชานุสรณ์ หรืองานวัน งานปิยมหาราช งานวชิราวุธานุสรณ์ครับ และก็วัน พระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นวันสำคัญของบุรพกษัตริย์เราต้องมีความ จงรักภักดีต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เราต้องดำเนินการเป็นประจำ ด้วยความจงรักภักดีเราก็จะดำเนินการ ต่างๆเพื่อไม่มีให้มัน ขาดตก บกพร่องไป ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมขอเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่า กรุงเทพมหานครนั้นน่ะ มันเป็น เขาเรียกว่าศูนย์หัวใจของคนกรุงเทพ กิจการลูกเสือชาวบ้านนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่ง ความใกล้ชิด กับคนกรุงเทพนั้นน่ะ ก็ยากหน่อย แต่ถ้าหากว่า บรรดาต่างจังหวัดแล้วเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงกันเขาก็มีความชอบพอรู้จักกันดี แต่กรุงเทพมหานครนั้น ต่างคนก็ต่างอยู่ฉะนั้นกิจกรรมของลูกเสือชาวบ้านกรุงเทพมหานครนั้นมีมากครับ ฉะนั้นบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับ การกระทำใดก็ตามแต่เนี่ยนะฮะมันก็อาจจะเกิดความล่าช้าลงไปบ้างนะอันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบ ทีนี้มาถึง คุณ วนิดา วรรณทวี ตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถามท่านควบเลยนะ
ค่ะ
เอาควบเลย
ค่ะ
แนวคิดและการส่งเสริมลูกเสือชาวบ้าน และกิจกรรมในภาคของท่านเนี่ยมีอะไร
ค่ะกิจกรรมของลูกเสือชาวบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคือปกติแล้วลูกเสือชาวบ้านก็ทำกิจกรรมอยู่แล้ว ซึ่งมีทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีหลายจังหวัดคือมีตั้ง20จังหวัดนะคะซึ่งจะ ต้อง ฟังทางศูนย์ดำเนินการหลังเราไปประชุมที่ศูนย์มานะคะศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านพอเสร็จแล้วเราก็จะนำไป ที่ภาค ของเราซึ่งพอเสร็จแล้วเราก็จะมานำกัน ประชุม ทุกรอบ3 เดือนค่ะประชุม นัดหมายกันทุก3 เดือนเพื่อจะหารือกันว่าแต่ละ จังหวัดจะดำเนินงานแต่ละที่ทำแบบไหนแล้วก็จะทำกิจกรรมต่างๆแต่ละจังหวัดนี้ก็จะช่วยกันทำ ส่วนมากก็ผู้นำของ20จังหวัดของเราก็เป็นผู้เสียสละอยู่แล้วแล้วก็ช่วยเหลือในงานลูกเสือชาวบ้านเป็นอย่างดี อย่างหมายเลขคือของตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2ท่านก็จะช่วยเหลือเป็นพิเศษเพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้จะ มีตำรวจตระเวนชายแดนช่วย เป็นอย่างมากแล้วก็ประธานชมรม20 จังหวัดก็จะช่วยกันอย่างเข้มแข็ง พอถึงสัก รอบ1 ปี ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 8 90 พฤศจิกายนที่ผ่านมาของปี 56 นะคะก็ได้มีการจัดสัมมนาใหญ่ขึ้นทั่วประเทศซึ่งขอนแก่น ของเราได้เป็นเจ้าภาพ แล้วปีต่อไปก็เรา ส่งยอดไปที่ต่อยอดให้ทางกรุงเทพมหานครเป็นผู้รับ ประชุมสัมมนาทั่วประเทศต่อไปค่ะ
ทีนี้มาถึงภาคใต้ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อสักครู่เนี่ย เขาเขียนมาผมผิดครับผมก็เลยอ่านผิดไปต้องขออภัยท่านด้วยนะ
อย่าชะล่าใจ เพราะถ้าชะล่าใจแล้วเนี่ย
ภาคใต้อาจจะ
จะให้เต็มที่ครับเราคิดว่าทุกภาคต้อง
ภาคเหนือเรามีทั้งหมด 17 จังหวัดภาคเหนือ เราจะมีการประชุมกันว่า ใน 17 จังหวัดนั้นจังหวัดใดจะรับเป็นเจ้าภาพ ซึ่งปีที่แล้วเพชรบูรณ์ รับเป็นเจ้า